สำหรับใครนะครับที่กำลังจะไปขอทะเบียนบ้านใหม่นะฮะจากอำเภอนะครับ หลายคนคงคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากแน่นอนนะฮะ ผมจะมาบอกว่าวิธีการนั้นโคตรง่ายเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราชมในคลิปกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Mefong Channel นะครับผมโอเคฮะมาเจอกันวันนี้เนี่ยมีความรู้สาระมาฝากแน่นอนนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะครับก็ถึง หมื่น subscribe เป็นที่เรียบร้อยครับเย้ แหมก็ดีใจนะไม่คิดว่าช่องของเราจะมาถึงตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยสำหรับใครที่กำลังรอชมอยู่ว่าวิธีการขอทะเบียนบ้านใหม่นั้นมันจะยากขนาดไหนนะฮะหรือว่ามันจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกกันให้แบบชัดๆไปเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่พร้อมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Mefong Channel ด้วยนะครับคุณจะได้ไม่ไม่พลาดคลิป ความรู้ใหม่ๆจากเรานะครับผมโอเคครับไปชมคลิปกันเลยดีกว่า ก็สำหรับขั้นตอนนะในการขอทะเบียนบ้านใหม่นั้นเนี่ยจริงๆไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะทุกคนซึ่งทุกคนเนี่ยก็เตรียมอุปกรณ์ก็คือตามนี้เลยครับก็คือเริ่มแรกใช่ไหมถ้าคุณต้องการจะขอทะเบียนบ้านเนี่ยคุณก็ต้องมีบ้านใช่ไหมครับตอนนี้บ้านของผมเนี่ยเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยทีเดียวเลยครับผมก็ให้ถ่ายรูปนะฮะบริเวณหน้าบ้านนะฮะถ่ายรูปบริเวณหน้าบ้านก่อน แล้วก็รูปด้านข้างนะครับแล้วก็รูปในห้องน้ำนะครับที่สำคัญคือห้องน้ำเนี่ยคุณต้องเสร็จนะเออสมมุติว่าใครสร้างบ้านไปสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยอยากจะขอทะเบียนบ้านเลยกะว่าบ้านเสร็จสับปั๊บเนี่ยก็ได้ทะเบียนบ้านเลยเนี่ยให้คุณแบบว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ไปเลยนะครับหน้าบ้านต้องเสร็จนะข้างบ้านต้องเสร็จแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยต้องเสร็จนะครับผมเมื่อได้รูปทั้งสามรูปนี้แล้วเนี่ยให้คุณนำโฉนดที่ดินที่ถ่ายเอกสารนะฮะ สำเนาทะเบียนบ้านของคุณนันเก่านะแล้วก็บัตรประชาชนของคุณที่เป็นสำเนาเนี่ยนะนะฮะไปหา ผู้ใหญ่บ้านหรือว่ากำนันที่อยู่บริเวณบ้านของคุณนะฮะซึ่งของผมเนี่ยจะเป็นกำนันนะฮะก็ไปหากำนันเลย นะกำนันจะออกใบใบหนึ่งให้ที่เรียกว่าใบทรเก้า นะใบทรเก้าอันนี้เนี่ยก็จะมีลายเซ็นของกำนันที่หรือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาจะกำกับไว้ให้นะเมื่อเขาออกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ย <coughs> ทุกคนอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งไปอำเภอนะเดี๋ยวจะเสียเที่ยวเอานะให้ก่อนที่ไปอำเภอเนี่ยคุณจะต้องไปหาสาธารณสุขก่อนที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับเหมือนกับว่าให้เขาเนี่ยรับรองว่าห้องน้ำนะของเราเนี่ยมันสะอาดแล้วก็ได้มาตรฐานนะครับมันต้องมีใบรับรองจากที่นั่นก่อนนะครับคุณก็ไปหาเลยนะไปถึงนั่นปั๊บก็ไปหาคุณหมอเลยครับยื่นให้แล้วก็บอกว่าเออผมจะไปขอทะเบียนบ้านใหม่นะต้องการที่จะให้ทางสาธารณสุขเนี่ยรับรองว่าห้องน้ำของผมเนี่ยมัน ได้มาตรฐานมันโอเคแล้วนะครับเขาก็จะทำการตรวจสอบนะครับจากรูปถ่ายที่เราไปนะฮะแล้วก็จาก หลายๆอย่างก็แล้วแต่กระบวนการแต่ละที่นะครับผมเขาก็จะให้ใบใบหนึ่งมานะซึ่งเป็นใบรับรองว่าห้องน้ำของคุณเนี่ยผ่านมาตรฐานแล้วนะครับเมื่อได้ใบตรงนั้นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับคุณก็ไปทำการยื่นเรื่องที่อำเภอได้เลยนะครับผมก็ไปฝ่ายทะเบียนราษฎร์นะ ก็ไปยื่นเรื่องตรงนั้นใช้เวลาวันนี้เนี่ยไม่นานนะครับ แล้วก็ พอยื่นเรื่องเสร็จสรรพปั๊บเนี่ย เขาก็จะให้ เราเนี่ยนะครับ ทำเรื่อง เกี่ยวกับทะเบียนบ้านใหม่พอทำเสร็จปั๊บก็ ไม่มีค่าบริการนะของผมไปคือไม่มีค่าบริการนะจะมีค่าบริการอย่างเดียวก็คือซื้อซองซื้อซองใส่ทะเบียนบ้านนะครับทุกคนโอ้หัวก็จะยุ่งนิดนึงนะเออเพราะฉะนั้นนะในขั้นตอนการทำเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วสรุปง่ายๆก็คือมีทั้งหมดแค่สามขั้นตอนเท่านั้นนะครับคือขั้นตอนแรกไปหากำนันหรือผู้ใหญ่บ้านที่คุณอยู่นะเขาจะออกใบทรเก้ามาให้ สอง ให้คุณไปหาสาธารณสุขนะฮะ แล้วเขาจะออกใบรับรองว่าห้องน้ำของคุณเนี่ยได้มาตรฐานแล้วนะครับผมและสุดท้ายคือไปหาอำเภอครับผมไปฝ่ายทะเบียนราษฎร์นะเขาจะทำทะเบียนบ้านออกมาให้นะซึ่งเอกสารต่างๆก็คือจะมีแค่ อย่างที่บอกไปเลยนะครับบัตรประชาชนของเรา ทะเบียนบ้านเก่าของเรานะฮะ แล้วก็ โฉนดที่ดินนะที่เราเป็นเจ้าของนะ แล้วก็ ใบทรเก้าที่ผู้ใหญ่บ้านออกให้ ใบรับรองจากสาธารณสุขนะครับแล้วก็อย่าลืมเอาตัวจริงไปด้วยนะสำหรับทะเบียนบ้านแล้วก็บัตรประชาชนนะครับผมแค่นี้พอนะแค่นี้พอเลยนะไปที่อำเภอแล้วเดี๋ยวเขาจะจัดการทุกอย่างให้ครับผมค่าบริการต่างๆนานาบอกแล้วครับว่าสิบบาทสิบบาทนี่ไม่ใช่ค่าอะไรนะคือค่าใส่ซองทะเบียนบ้านใหม่นั่นแหละนะครับผมโอเคครับสำหรับใครที่ลองไปทำดูแล้วนะครับได้ผลยังไงนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับว่าของคุณกับของผมเนี่ยมันเหมือนกันไหมซึ่งจริงๆแล้วมันน่าจะเหมือนกันแหละนะเพราะทุกอำเภอในประเทศไทยน่าจะมีวิธีการเดียวกันนะครับผมโอเคนะใครที่ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างยังไงนะครับอย่าลืมแชร์ไว้ที่ด้านล่างด้วยนะครับจะได้เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mefong Channel นะครับจะเป็นคลิปความรู้อะไรนั้นก็อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยแล้วกันนะครับผมหรือว่าถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะอย่าลืมกด subscribe เราด้วยนะครับ ไปละโอ้โหวันนี้แบบนอนน้อยฮะพูดไม่ค่อยถูกพูดผิดพูดถูกไปแล้วครับผมสวัสดีครับ